สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องขนหัวลุกที่เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ คือเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนให้โชค เรื่องมันเริ่มจากผมไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ แล้วบังเอิญไปเจอต้นตะเคียนใหญ่อายุน่าจะหลายร้อยปี ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่รู้สึกว่าต้นมันสวยดี เพื่อนคนหนึ่งก็เลยทักว่า เฮ้ย ลองขอเลขเด็ดดูดิ เผื่อเจ้าแม่ให้โชค ผมก็ขำๆนะ แต่ก็ลองยกมือไหว้แล้วพูดในใจว่า ถ้ามีโชคมีลาภขอเลขที่เห็นชัดๆหน่อยนะครับ คืนนั้นเองครับ ฝันประหลาดเลย ฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณมายืนอยู่ข้างๆ แล้วกระซิบข้างหูเบาๆ เป็นเลข3ตัว พอตื่นเช้ามาผมรีบจดเลขนั้นไว้เลย พอหวยออกเท่านั้นล่ะครับ ถูกจริงๆ ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ผมนี่แทบช็อก รีบโทรบอกเพื่อนๆทุกคน แล้วพากันไปทำบุญให้เจ้าแม่ตะเคียนเป็นการใหญ่ สรุปแล้วเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามเล่นหวยแต่พอดี มีสติกันด้วยนะครับทุกคน